สวัสดีครับพบกับช่างแดง chiangkham นะครับวันนี้มีตัวใหม่เข้ามา ตัวนี้ vivo นะครับ วาย ยี่สิบเจ็ด ห้า จี นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสจอกันนะครับ เนี่ยจอ
ทำอะไรคะ
อันนี้ เอ ห้าสิบ รอจอ เดี๋ยวพี่นั่งรอก่อนนะ
ยังไม่มาค่ะจอยังไม่มาแต่พี่รอแป๊บนึง
เดี๋ยวจะมาเทสจอแล้วก็ กรอบจอกันนะครับ โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับอันดับแรกตัวนี้ ถอดซิม นะครับแล้วก็แกะฝาหลัง ตัวนี้ช่างแดงใช้ตัว บางๆตัวนี้ แกะฝาหลังนะครับ นี่คืออบแล้วก็ค่อยๆงัดออก
อะไรคะ
ถ้าไม่อบตัวนี้จะกาวแน่นพอสมควร นะครับ ประมาณนี้ งัดออกได้เลย ประมาณนี้นะครับข้างหลังฝาหลัง วาย ยี่สิบเจ็ด งัดออกประมาณนี้นะครับ ก็จะมีน็อต ขันน็อตออกนะครับ ขั้นตอนนี้มันจะเสียเวลาจะข้ามไปสักครู่นะครับ ตัวนี้อย่างที่แจ้งให้ทราบก็จะมีแพรสวิตช์ตรงนี้นะครับเวลาเปิดก็ระวังตรงนี้นิดนึงอ่ะ หลอดน็อตตรงรูกล้องอีกนิดนึง รุ่นใหม่ๆน็อตจะค่อนข้างเยอะนะครับหลายตัวมากเลยดูสังเกตดูเป็นกองเลยนะครับ เวลางัดข้างในจะงัดตัวข้างๆถาดซิมนะครับงัดตรงนี้ นะครับมันจะนิ่มแล้วมันจะออกได้ง่าย ประมาณนี้นะครับงัดออกแล้วก็ตัว แพรสแกนนิ้วจะอยู่ใต้ตรงนี้เราก็ค่อยดึงดึงออก ถ้ามีตัวช่วยก็จะงัดขึ้นได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนี้ ด้านในนะครับจออันนี้รอยเขาแตกมาจะประมาณนี้ นะครับแผ่ แผ่ชาร์จแผ่จอ
พี่ไอจอยังไม่มานะคะ
ว่าฝนตก
แดงอีกนานไหมกว่าจอจะมา
แกะแบตออกยกตัวนี้ออกอันนี้ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมา test จอกันก่อน ดึงแผ่นพับนี้ออก ดึงจอออก นะครับ อันนี้ลูกค้า ตกมาจอจะได้แบตจะมีรอย ยับนิดนึง ทุกครั้งนะครับมือใหม่ นะครับแนะนำ เวลาเราได้จอมาเราจะเปลี่ยนจอแนะนำให้เทสจอก่อน นะ โอเค จอขึ้นมาประมาณนี้ นะครับ vivo วาย ยี่สิบเจ็ด ห้า จี นะครับตัวนี้งาน โอ อาร์ นะครับ ถ้าเขียนว่างาน โอ อาร์ นี่ก็คือ เวอร์ชันตัวใหม่ๆตัวใหม่ๆนะครับถ้ามีเวอร์ชันอัพใหม่ๆมาถ้างานปรับ โอ อาร์ พวก สาม เอ หรือ หนึ่ง เอ หรืองาน B นะครับ B บวกอะไรพวกนี้นะครับ เวลาอัพเวอร์ชันมันจะทัชไม่ไป นะครับเวลาเปลี่ยนทุกครั้งแนะนำให้ถามหางาน โอ อาร์ ขึ้นไป นะครับจะได้ไม่มีปัญหาเวลา เวอร์ชันก็ประมาณนี้ นะครับสีก็ถือว่าสีสวยใช้ได้เลยนะครับงานเสือผ่า ผมเอาร้านอาปิงมานะครับ มาดูมา test จอกันนี่สีประมาณนี้เลยนะครับ โอเค touch ได้ลื่นๆเลยนะครับ อันนี้น่าจะแบตหมดอาการนี้ ไม่ได้กระตุ้นแบตไว้ ก็ แกะ test จอ Oppo วาย ยี่สิบเจ็ด แค่นี้นะครับผมเดี๋ยวพบกับคลิปหน้าในการ แกะประกอบจอ วาย ยี่สิบเจ็ด สำหรับคลิปนี้ช่างแดงขอจบแค่นี้ครับสวัสดีครับ